แล้วถ้าเกิดอยากผลิต Font เนี่ยคนที่เป็นนักออกแบบตัวอักษรเนี่ยที่ดีอ่ะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างในการเรียนรู้หรือว่าสรรหาความรู้อะไรมาเพิ่มเติมตัวเองไหม
สำคัญที่สุดเลยคือช่างสังเกต
อืม
มีอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์โรจน์สยามรวยเป็นคนที่ออกแบบ
อ่า
Font หลายๆตัวเลยนะครับเขาบอกว่าคุณเคยเดินไปบนท้องถนนเนี่ยเคยเห็นเหรียญสลึงที่มันตกบนถนนไหมเออถ้าคุณเป็นคนที่เจอเหรียญสลึงบ่อยๆนั่นแหละคุณทำ
ครับ อ่า
Font ได้
โอ้
เฮ้ยซึ่งมันจริงเพราะว่า เวลาแกพาเดินไปดูวัดดูวังอ่ะแกจะไม่ไปดูไอ้อะไรที่แบบเราเห็นตามโปสการ์ดทำตามถ่ายรูปนะครับ
อ่า อ่า
บางทีแกไปดูพวกน็อตบ้างหัวตะปูบ้างไม่ก็ตามป้ายร้านขายข้าวแกงซึ่งแบบแม่บ้านเขียนหรืออะไรเงี้ยแบบทุกอย่างแกเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบได้เลย
อ่า โอ้ อืม อืม โอ้สุดยอดมาก
ซึ่งคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีกระจายอยู่ทั่วไปแต่ว่าเราสังเกตเห็นหรือเปล่า
อืม อืม
ครับ
อ๋อยอดมากงั้นก็นะฮะ แล้วก็งั้นก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็พี่โรจน์อาจารย์โรจน์สยามโดยก็เป็นนักออกแบบ Font ในดวงใจของพี่แอนคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึง Font นะ Font ในดวงใจของพี่แอนที่ว่าเอ้ยตัวนี้โดนเลย
อืม มี Font ภาษาไทยเอาเฉพาะตัวที่เป็นตัวไทยนะครับก็จะเป็นสารบัญ PSK
ภาษาไทยนะ อ่ะ ทำไม PSK
ซึ่งตัวนี้ก็ได้รับรองจากรัฐบาลว่า
อ่า
<laughs> ให้เป็นตัวที่ใช้ในพวกงานราชการต่างๆด้วยก็เออก็ดีใจเหมือนดีใจแทนคนทำ
ใช่ อ่า
Font นะพอเห็นตัวนี้เฮ้ยแบบ
อ่า
มันน่าจะมีคนคิดลักษณะตัวอักษรแบบนี้มาตั้งนานแล้วเพราะมันใช้ง่ายมันอ่านง่ายมันสะดวกแล้วก็
อ่า ใช่ ใช้
ไม่เชยไม่ใหม่มากแล้วก็มันมีบุคลิกของมันซึ่งเอ้ยแบบ
อ่า อ่า อ่า
ลงตัวทุกอย่างครับ
อืม ได้ครับอ่ะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเปรียบให้พี่แอนเนี่ยเป็น Font หนึ่งตัวคิดว่าพี่แอนคือ Font อะไรแล้วก็น่าจะนำมาใช้กับงานอะไรครับ
โอ้โห
ได้ไหม อ่า
อืม ยากจัง
อ่า
คือผมเนี่ยไม่ได้วันวันตื่นมาแล้วก็คิดเรื่อง Font แล้วก็จบเรื่อง
อ่า
Font คือ Font เป็นหนึ่งในงานอดิเรกที่ตัวเองสนใจแล้วก็จะมีงานอดิเรกประเภทอื่นๆด้วยแต่นี่คิดว่าลักษณะของงานที่ใช้ได้หลายอย่างเนี่ยน่าจะเป็น
อ่า อ่า ฮะ ครับ อ่า
Font ชื่อเลอิจิมหานิยม
อ่าในเอเชียไทย
เลอิจิมหานิยมของพี่ชื่อพี่เลนะครับ
อ่าฮะ
Font ตัวเนี้ยจะเป็น Font ที่ไปวางกับอะไรก็สวย
อืม
ถึงแม้จะทำดูเล่นๆแต่ว่าข้างในอ่ะถ้าดูรายละเอียดปลีกย่อยจริงๆเขาจริงจังมากกับการทำให้มันออกมาดูเล่นๆขนาดนี้
อืม
ก็คือเบื้องหลังเขาผ่านอะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
พอภาพลักษณ์ของมันออกมามันดูเป็นมิตรมันใช้ง่ายแล้วมันไปวางตรงไหนก็ยังเหมาะไม่น่าเชื่อว่า
อืม อืม
Font ตัวหนึ่งจะไปโผล่ในนิทานเด็กก็ได้
อืม
ในหนังก็ได้ในการ์ตูนก็ได้ในอะไรก็ได้คือ
อืม โอเคเรียกว่า
ลักษณะของมันไม่ได้วางท่ามากมันไม่ได้เก๊กแต่ว่ามันมีประโยชน์
อ่า เรียกว่าประยุกต์ได้หลายอย่างเลยกลับมาตัวเดียวคุ้มนะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ